เดินขึ้นไปครับอ่าอูด อ่าสบายโอเคครับอ่าสองลูกนะครับเดี๋ยวนิมนต์อีกนะครับจะได้ภาพสัก อ่าเลื่อนมือขึ้นไปครับ อูดอ่า ต่อไป สบาย
<laughs> จะพอใจนะ
อย่าลืมนะครับจำไว้นะครับทุกอย่างถ้าปิดวาล์วได้ให้ปิดวาล์วนะครับ สบายครับ ไปแน่เออ ต่อไปครับ อ่าลูกขึ้นไป นิ้วหัวแม่มือครับไม่ใช่นิ้วโป้ง อ่านิ้วหัวแม่มืออุดนะครับแล้วก็สะบัดโอเค
วิทยากรอ้วนนะครับ
โอเคครับ อ่า สะบัด สะบัดแรงครับอ่า ต่อมาครับ
เมฆไปลองดิ ไปลองมึงดิ
เอ้ว่าไฟลอยอ่ะนี่ ไฟลอยว่า
โอ้ย
อ่าหมดหรือยังครับมาเลยครับหมดหรือยัง แม่ครัวมาแม่ครัวมา อ่าซ้อมก่อนซ้อมก่อนอย่าเพิ่งจุดไฟ อ่าครูเอ็มซ้อมก่อนอย่าเพิ่งจุดไฟ อ่ามาทีละคนครับ ถอยไปครับ อ่า จับไว้อ่าเปิดแก้หน่อยครูเอ็มแต่ไม่ต้องจุดไฟ อ่า อ่าเลื่อนเลื่อนมือขึ้นไปมือนิ้วชี้ไม่ต้องนำครับหอยมือเลื่อนขึ้นไปแล้วก็อุดเลยนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับผมย้ำไว้เสมอว่าทุกอย่างถ้าปิดวาล์วได้ให้ปิดวาล์วนะครับถ้าปิดวาล์วไม่ได้ทำไงครับ ยกไปไว้บ้านคนอื่นซะนะครับ เอามือซ้ายจับครับมือซ้ายจับอ่ามือขวาเลื่อนขึ้นไปครับ อ่า สัมภาษณ์หน่อยร้อนไหมครับ ร้อนไหม เรียกเรียกขึ้นมาหน่อยที่เพื่อนยังไหม อ่า อ่าสบายครับ สบายไปโอเค
อืม
ไม่ยากครับเอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่าหอยมืออุดนะครับอุดให้หมดอุดให้มิดนะครับเป็นการตัดองค์ประกอบขององค์ประกอบของไฟนะครับ
อืม
อ่า อ่าสบาย เออ ต่อไปครับ โอเค ร้อนไหมครับ ไม่ร้อน ปืนปืนปืนยิงแก๊สไปไหนละ อ่ะ เอาแม่ควาสามสามคนกลับมาก่อน กลับมาก่อนกลับมาก่อนอ่า
ธรรมดาน้ำยอดนะฮะเป็นอาหารหลักน้ำยอด